ทหารพรานผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้า สองพัน เม็ดในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น กองกำลังผาเมืองโดยพลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้มอบหมายให้พันเอกมีชัย นินศาสตร์ รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่และร่วมแถลงข่าวกรณีเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์เจ็ด จัดกำลังหนึ่งชุดปฏิบัติ การทำการเฝ้าตรวจปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณช่องทางธรรมชาติ บ้านดอยแหลม ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายเราปลอดภัย และต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น หน่วยได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่พบกระสอบเป้ดัดแปลงจำนวนสองเป้ ภายในบรรจุยาบ้าเป้ละ หนึ่งแสน เม็ด รวมยาบ้า สองแสน เม็ด อาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ จำนวนหนึ่งกระบอก ลูกระเบิดขว้างไม่ทราบชนิดจำนวนหนึ่งลูก และกลุ่มขบวนการเสียชีวิตจำนวนหนึ่งศพ หน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่อาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่งศักดิ์พรหมเอี่ยม วรกิจมหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน